ค่ะก็ติดตามอาจารย์อลงกรณ์มานานแล้วค่ะตั้งแต่เรียนตั้งแต่ การสร้าง Facebook การทำเพจต่างๆนะคะซึ่งเป็นแฟนคลับของอาจารย์มาตลอดทีนี้ตอนนี้ก็ประสบปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเปิดแฟนเพจแล้วก็ขายสินค้าในกลุ่มของเครื่องสำอางซึ่งมันมีการแข่งขันที่สูงมากนะคะแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จก็คือว่า ขายแล้วเนี่ยหรือปล่อยโฆษณาออกไปแล้วก็ยังไม่มีคนมาซื้อของหรือว่าการโพสต์ต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ตรงตามประเด็นหรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่อาจารย์อลงกรณ์บอกอะค่ะก็คงต้องกลับไปปรับปรุงเอาจากความรู้ของวันนี้เอากลับไปปรับปรุงเพจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ทำตามที่อาจารย์อลงกรณ์บอกคือเป็นผู้ให้ก่อนยังไม่ต้องไปมุ่งถึงเรื่องของการที่จะขายสินค้าของตัวเองอย่างเดียวอะค่ะก็วันนี้ก็ได้รับความรู้มากมายนะคะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์อลงกรณ์อย่างมากเลยในการให้ความรู้ในวันนี้ด้วยค่ะ